สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ และเช่นเดิมสำหรับไพ่เกย์ทาโรต์พร้อมด้วย The Romance Angel มาบอกเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ให้แก่ชาวเกย์และเลสเบี้ยน ราศีธนูนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและช่วยสนับสนุน ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel นะคะ แล้วยังใจดีมาเป็นเพื่อนกันในแอปพลิเคชันโซเชียลทั้ง Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจทุกท่านมากๆค่ะ อาจารย์ตระหนักว่าบนโลกนี้จำนวนประชากรคนทุกข์ใจผิดหวัง มากกว่าคนมีความสุขสมหวัง จึงผลิตคลิปวิดีโอแสดงบน YouTube เพื่ออยู่เคียงข้าง พร้อมเข้าใจทุกปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ คอยปลอบใจ เยียวยาจิตใจ ให้กำลังใจ คอยเอาใจช่วยทุกท่าน ให้ข้ามผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ คลิปวิดีโอนี้คือการแสดงทักษะอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่เพื่อวิเคราะห์ ปมปัญหา และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา ด้วยจิตวิทยาและปรัชญา ตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาโรต์ หากคุณผู้ชมท่านใดกำลังเผชิญปัญหาใกล้เคียงกับเรื่องราวในคลิปวิดีโอนี้ คุณอาจได้ใช้ความหมายของไพ่ทาโร่ไปแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ คลิปวิดีโอนี้สามารถชมได้ทั้งเกย์และเลสเบี้ยนนะคะ เนื้อหาของคลิปวิดีโอเป็นเรื่องราวของผู้ที่มีความรัก เพราะอาจารย์อ่านตีความหมายไพ่เกย์ทาโรต์เพื่อวิเคราะห์ปมปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ หากชาวราศีธนูคนใดก่อนหน้านี้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก ให้คุณหวนนึกถึงสถานการณ์ตอนนั้น ช่วงเวลานั้นเราโกรธและโมโหมาก และต้องการที่จะระบายให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่า เขาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจแค่ไหน ช่วงเวลาที่คนโกรธก็ลืมหมดทุกอย่างนะคะ ยับยั้งอารมณ์ ยับยั้งใจ ยับยั้งพฤติกรรม และยับยั้งปากไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ระบายออกมาจนหมดนะ โดยที่เราลืมนึกไปว่า ความก้าวร้าว ความรุนแรง เมื่อครั้งที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนั้น ทำให้ทั้งคู่เกิดบาดแผลในใจค่ะ หากว่าเป็นบาดแผลที่ร้าวลึกมาก ก็สร้างความบาดหมางใจ โกรธและเกลียดกัน ต่อให้เวลานี้สงครามหยุดลงแล้ว เลิกทะเลาะกันแล้ว ความบาดหมางใจยังครอบงำในจิตใจ ยังไม่สามารถข่มอารมณ์ ข่มความเกลียดและโกรธลงได้ ในเวลานี้ ชาวราศีธนูบางคนอาจถึงขั้นว่าล้างลาเลิกลากันไปแล้ว ในวันนี้ที่มาเจอคลิปวิดีโออาจารย์ เพราะในใจลึกๆยังไม่ต้องการร้างลาเลิกลา ก็อยากจะรู้ว่าในที่สุดแล้ว จะได้คืนดีได้รีเทิร์นกันหรือไม่ เมื่อกี้อาจารย์เท้าความถึงเหตุการณ์ที่ทะเลาะเบาะแว้ง ที่เต็มไปด้วยความก้าวร้าวและรุนแรง จึงเกิดเป็นบาดแผล ร้าวลึกในใจด้วยกันทั้งคู่ ก็เป็นการยากที่จะกลับไปรีเทิร์นกลับไปคืนดีกันอย่างง่ายดาย แม้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พยายามปรับตัวเพื่อให้เห็นว่าพร้อมแล้ว อยากจะคืนดี อยากจะรีเทิร์น ก่อนหน้านี้ก็เจ็บปวดเสียใจเหมือนกันนะ ที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่เวลานี้ตกผลึกในใจแล้วว่า ไม่ต้องการร้างลาเลิกลา ดังนั้นก็พยายาม ยืนยันให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่า ฉันยังคงรักเหมือนเดิม รักอย่างไรก็รักเหมือนเดิม และพร้อมที่จะกลับไปอยู่ในตำแหน่งเดิมด้วย จิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้ ผู้ชายคนหนึ่ง เขาปักหลักยืนอยู่กับที่ แล้วก็พยายามต่อสู้กับแรงลมที่ถาโถมกระหน่ำซัดใส่เขา แทนที่เขาจะวิ่งไปหลบอยู่ในตัวอาคาร แต่ไม่เลยค่ะ เขากลับปักหลักยืนอยู่ตรงจุดที่เขาต้องการอยู่ แล้วก็ต่อสู้แรงลมไป ในใจเขาคิดว่าไม่ไปไหน ต่อให้แรงลม จะถาโถมซัดใส่เขาแรงแค่ไหนก็ตาม เขาจะเอาชนะให้ได้ และชาวราศีธนู ไพ่ใบนี้ นี่คือไพ่ที่มีความหมายว่า เนื้อคู่นะคะ ความหมายอันเชิงลึกของไพ่เนื้อคู่ก็คือ พยายามยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ ต้องการปองดอง ต้องการความสามัคคี และยอมโอนอ่อนผ่อนตามให้ทุกรูปแบบค่ะ และอยากให้คนรักอ้าแขนรับ พาไปอยู่ในจุดที่เคยอยู่เหมือนเดิมค่ะ อาจารย์ก็จะบอกว่า แก้วที่มันร้าวไปแล้ว กลับมาประสานเป็นเนื้อเดียวกันมันยากค่ะ ชาวราศีธนู ดังนั้น ความสัมพันธ์จึงกลายเป็นว่า เศร้าโศกเสียใจกับเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่สามารถถอนใจขึ้นมาจากความเจ็บปวดเสียใจกับเรื่องราวที่เคยทะเลาะเบาะแว้งครั้งนั้น จึงเห็นว่าจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้ ผู้ชายคนหนึ่งก้มมองดูถ้วย3ใบที่หล่นลงมาแตกละเอียด เขาอาลัยอาวรณ์กับถ้วย3ใบนี้มากค่ะ โดยที่เขาไม่หันไปมอง ถ้วย2ใบที่เหลือ มันวางตั้งอยู่อย่างดีข้างหลังเขา นั่นหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู เปรียบเหมือนกับถ้วย5ใบค่ะ 3ใบหล่นลงมาแตกก็หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็เกิดความบาดหมางใจกัน มันเป็นเรื่องที่รุนแรงมาก แต่ความสัมพันธ์ไม่ถึงขั้นว่าขาดสะบั้น ยังมีสายใยความผูกพันเปรียบเหมือนกับถ้วยอีก2ใบที่วางตั้งอยู่อย่างดีข้างหลังผู้ชายคนนี้ แต่ว่าบนความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูมีคนใดคนหนึ่ง ไม่ยอมหันกลับไปมองความสัมพันธ์ที่ยังดีอยู่ค่ะ เพราะคิดว่าเรื่องราวที่ทะเลาะเบาะแว้งนั้นเป็นเรื่องใหญ่ จึงเศร้าโศกเสียใจ จมปับอยู่กับความล้มเหลว จมปับกับเรื่องราวที่บาดหมางใจ ไม่เคยถอนใจขึ้นมาได้เลยค่ะ และยังไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์สันนิษฐานว่าปมประเด็นปัญหาที่ชาวราศีธนูทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก น่าจะเป็นเรื่องราวที่รุนแรงนะคะ นอกจากจะสร้างบาดแผลเป็นรอยร้าวลึกในใจ มันยังมีปมปัญหาซับซ้อน ยากแก่การแก้ไข สะสางให้จบและสิ้นสุด ภายในไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปี มันอาจต้องใช้เวลาหลาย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 ปี จนเราท้อ เลยคิดว่าไม่เอาแล้ว ช่างมันเถอะ คิดไปก็ปวดหัว ปล่อยให้เป็นแบบนี้ จบและสิ้นสุดไปดีกว่าไหม นะคะ อาจารย์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาของความรักชาวราศีธนูลึกลงไปอีกว่า โอ้โห ชาวราศีธนู มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ อาจารย์อ่านไพ่มาถึง 9 ใบ ก็คิดว่าอาจทำให้คุณสะเทือนขวัญและรู้สึกเศร้าใจ แต่ยังมีปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีก และเกรงว่าชาวราศีธนูที่เซนซิทีฟ อ่อนไหวง่าย อาจจะรับฟังไม่ได้ ฉะนั้นขอให้คุณปรับใจให้เข้มแข็ง และฟังอาจารย์อ่านตีความหมาย ของปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกนะ นี่ไพ่สองใบนี้ ทั้งๆที่เป็นไพ่ที่ดีมาก ใครๆก็อยากได้ แต่ไพ่สองใบนี้มาอยู่ในตำแหน่งของปัญหา อาจารย์จึงต้องอ่านและตีความหมายให้เป็นไปในทางด้านลบค่ะ ไม่มีการเริ่มต้นใหม่ และไม่เปิดโอกาสให้ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่อาจารย์อ่านตีความหมายไพ่ว่า ทะเลาะเบาะแว้งกัน จนเป็นเรื่องราวที่รุนแรง ฉะนั้นการเจ็บช้ำน้ำใจจากเรื่องราวที่รุนแรงนี้ จึงทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ และไม่อยากเปิดโอกาสให้ค่ะ สุดท้ายชาวราศีธนูคะ ในที่สุดนะ ก็เผยออกมาแล้วว่า ต่างคนต่างอยู่ค่ะ แยกกันอยู่ไป แม้ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง อยากจะคืนดี อยากจะรีเทิร์นค่ะ พร้อมกับยืนยันให้รู้ว่า ฉันไม่เลิก ฉันต้องการจะกลับไปอยู่ในจุดเดิม ตำแหน่งเดิมที่ฉันเคยเป็น ฉันต้องการกลับไปเป็นตัวจริงของเธอ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่แล้ว ส่ายหน้าพร้อมกับหันหลังให้ด้วย สุดท้ายชาวราศีธนู คุณได้ไพ่เดทค่ะ เดทมีความหมายว่า เรื่องราวอะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจ เกาะกินหัวใจของเรานานแสนนานมาแล้ว เรื่องเลวร้ายนี้มันคาราคาซัง เราไม่ยอมจบและสิ้นสุดเสียที ทั้งๆที่เรารู้ว่า มันเกาะกินใจเราราวกับมะเร็ง หากเวลานี้คุณมีความเข้มแข็ง ที่จะยอมจบและสิ้นสุดเรื่องราวอันเลวร้าย การจบและสิ้นสุดนั้นคือการจบด้วยตัวเองค่ะ ไม่ต้องมีเงื่อนไขโดยการรออีกคนหนึ่งมาจบร่วมกับคุณ จบคนเดียวก็ได้ค่ะ จบคนเดียวจบแบบไหน ก็คือเลิกคิดเลิกทำเท่านั้น ปมประเด็นปัญหามันก็จะจบไปพร้อมกับคุณเลิกคิดเลิกทำค่ะ จากนั้นรอเวลาการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในที่สุดแล้ว ชีวิตของคุณก็จะเหมือนกับเกิดใหม่เลย คุณจะได้พบความสุขที่แท้จริง ดั่งใจที่คุณต้องการค่ะ อาจารย์พูดเป็นนัยยะแบบนี้ ให้ชาวราศีธนูคิดพิจารณาเอานะคะ ว่าการจบและสิ้นสุดเรื่องราวต่างๆในความรักนั้น คุณต้องการจบแบบไหน กรณีแรก หากคุณและคนรักเคยมีเรื่องอะไรที่บาดหมางใจกัน และไม่เคยยอมให้แก่กันเลยสักที ต่างคนต่างมีทิฐิ ในวันนี้ถ้าคุณอยากอยู่ด้วยกันดีๆ ก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยอมทิ้งความเป็นตัวตน ยอมเสียผลประโยชน์ ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้อีกคนหนึ่งพอใจค่ะ นั่นแหละอาจจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นก็ได้ หรือกรณีที่สอง เมื่อมันเจ็บช้ำน้ำใจมากนัก ความรักเหมือนความสัมพันธ์เป็นพิษ อยู่ด้วยแล้วมีแต่ความทุกข์ความโศก ชีวิตไม่เจริญก้าวหน้า คุณก็อาจจะเลือกวิธีเลิกลาไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้คุณได้มีชีวิตอิสระ และหาความสุขจากที่อื่น หาความสุขจากเรื่องอื่นไป เดี๋ยวให้เทพคิวปิดแนะนำนะคะ ชาวราศีธนูเทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวเกย์และเลสเบี้ยน ราศีธนูในเดือนพฤษภาคมว่า อาจารย์ก็ลุ้นไปกับชาวราศีธนูด้วยเลย เทพคิวปิดบอกว่า Express your love ฮะ ชาวราศีธนู เทพคิวปิดบอกว่า หากคุณรักแล้ว ก็แสดงท่าทีออกไปเลยค่ะ ให้เขาได้รู้ นั่นก็หมายถึงว่า ชาวราศีธนูคะ หากคุณยังคงมีเยื่อใย พอคิดขึ้นมาแล้ว ก็เสียใจกับการทะเลาะเบาะแว้งครั้งนั้น เมื่อคุณหวนนึกถึงเรื่องราวปมประเด็นปัญหา ต่อให้มันเป็นปมประเด็นปัญหาที่หนักและสาหัสมาก ใครควรคิดพิจารณาให้ดีว่ามันเกิดมาจากอะไร ถ้ามันเกิดมาจากคุณห่วงเรื่องศักดิ์ศรีทิฐิ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามองว่าคุณเห็นแก่ตัว คุณเอาแต่ใจตัวเอง เรื่องนั้นอาจเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของเขาก็ได้ที่เขาไม่ยอมให้เลย หากว่าคุณรักเขา และอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาต่อไป และคุณใช้ไพ่ใบนี้ให้เป็นประโยชน์ เดท ที่มีความหมายว่าให้จบและสิ้นสุดเรื่องราวคาราคาซังอันเลวร้าย หากคุณยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง จบและสิ้นสุดพฤติกรรม ที่เขาคิดว่าคุณเห็นแก่ตัว คุณเอาเปรียบเขา ขอให้คุณตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง และไม่ย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิม ทำไปเรื่อยๆ ในที่สุดแล้ว เขาก็จะเห็นค่ะ ว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ วันนั้นเราค่อยมาดูกันว่า เขาจะยอมรับคุณไหม อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูนะคะ สู้ๆนะ หากรักกันแล้ว อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีธนูในเดือนหน้า เราจะกลับมาพบกันอีก ขอให้ชาวราศีธนูมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ